พันเอกธนชาติเหมจันทร์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำชุมชนลงพื้นที่ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อสำรวจความเหมาะสมของโครงการขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำ โดยโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ รองรับการใช้น้ำในภาคเกษตรกรรมและการอุปโภคบริโภค ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านทรัพยากรน้ำ ช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำได้อย่างเพียงพอ รวมทั้งแก้ไขปัญหาน้ำแล้ง และน้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อสร้างเสถียรภาพด้านน้ำให้กับชุมชน การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการศึกษาสภาพพื้นที่จริง เพื่อให้โครงการขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชน เพื่อให้โครงการได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย และสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด